รูปตรงนี้ปื้มหาพื้นที่ได้ไหมไอ้รูปกลีบใบไม้ตรงเนี้ย จำได้ว่าวิธีการหาไง
ได้ครับ
ได้นะข้อนี้ตอบเท่าไหร่น้องปื้ม ทำมา
ตอบหนึ่งครับ
ตอบ1ใช่ไหม154พี่จำไม่ได้ในเฉลยนะครับแต่ว่าวิธีการทำใช่ไหมปื้มตรงเนี้ยเราสามารถหาครึ่งกลีบได้นะครับก็คือถ้าตรงนี้เราทำการมองตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหม แล้วตีเส้นมาครับตรงนี้ปุ๊บยาวรัศมีตีเส้นมานี้ปุ๊บนะครับ นี่ก็ยาวรัศมีพอดีนะครับ จากนั้นก็ลากเส้นตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราจริงๆตรงนี้มันจะมองได้แบบนี้นะ เขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับทวนนิดหนึ่ง ว่านะครับ พื้นที่นะครับ ครึ่งใบไม้ตรงนี้นะครับ ครึ่งใบไม้ตรงนี้นะครับมันจะหาได้จาก1/4ของ พื้นที่วงกลมนะครับ ลบอยู่กับพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ โอเคนะครับ ปึ๊บ อันนี้มุมฉากนะครับ อันนี้มุมฉากอันนี้ยาวรัศมียาว r ยาว r ยาว r นะครับ ไม่ใช่สิตัวนี้ยาว r ตัวนี้ยาว r เนาะ นะเราก็มองแบบนี้น้องอย่างแรกนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับมันก็มีค่าเป็น1/4นะครับเพราะว่ามันเป็น90องศาใช่ไหมจากทั้งหมด360ครับ ก็เป็นพื้นที่แค่1/4นะครับของ pi r กำลังสองนะครับ pi นะครับ r ข้อนี้บอกเป็น7น้อง ก็เป็น7กำลังสองจริงๆข้อนี้ควรแทน pi เลยเนาะ ติดไว้ก่อนก็ได้นะครับลบอยู่กับนะครับพื้นที่สามเหลี่ยมน้องก็1/2นะคูณฐานคูณสูงฐานกับสูงเท่ากันนะครับ ก็เป็น r กำลังสอง ก็คือ7กำลังสองนะเนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ ครึ่งกีบของใบไม้นะ โดยเฉพาะส่วนนี้ โอเคไปคิดเลขเร็วเลยแล้วกันนะครับตัวนี้แทนค่าเข้าไปนะครับ พายนะครับเป็น22ส่วน7 7 7 7ตัวนี้นะครับตัวส่วนนะตัดตัวเศษด้านบนนะครับเหลือ1แล้วก็2ตรงนี้นะครับ ตัด4เหลือ2ตัด22เหลือ11นะครับแสดงว่าตัวเศษน้องมันก็จะกลายเป็น77ส่วนด้วย2นะครับ ลบอยู่กับนะครับ49ส่วนด้วย2น้องโอเคตัวนี้จับมาลบกันน้อง77ลบ49 28ไหมมันจะเป็น28ส่วน2นะครับ28ส่วน2จะมีค่าเป็น14เนาะ แสดงว่าไอ้ครึ่งกีบตรงนี้นะมันจะมีค่าเป็น14เนาะ ครึ่งกลีบครึ่งใบไม้นะครับจะมีค่าเป็น14แต่ว่าตรงนี้มันมีใบไม้ทั้งหมดกี่อันเนาะ1 2 3 4 5 6นะครับ7 8มีครึ่งใบไม้8ใบใช่ไหมน้องก็คูณ8ตลอดสิครับ คูณ8นะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ เท่ากับนะครับ8 1 1 2มันได้1 1 2ไหมปื้ม ตารางเซน ปื้มคิดผิดน้องๆคิดเลขผิด ใช่ไหม